ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้พาเพื่อนมาชมวิธีนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่านนาฬิกา Casio G-SHOCK นะครับตัวนี้เป็นรุ่น GA2100 นะครับ นี่เป็นรุ่น GA2100 นะครับ เป็น ลักษณะการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับมาชมกันเลยนะครับ นี่ต้องถอดสายออกก่อนนะครับ ถอดสายก็คือจิ้มตัวนี้ลงครับ นี่ฮะ ดันลงมาก็จะหลุดนะครับ นี่ครับ ถอดสายออกทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่นะครับจะมี แผ่นซิลิโคนปิดข้างล่างอยู่นะครับปิด ตัวนี้จะใช้ถ่านสองก้อนนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะใช้ถ่านสองก้อนนะครับ วิธีออกก็คือจะมี ข้างๆนะฮะแต่ข้างๆด้านข้างเขาจะปิดแล้วก็จะออกมาแบบนี้ครับตัวล็อกก็จะเป็นแบบ ตะขอเขียวไว้นะครับพอเราปลด ล็อกก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ใช้แบตเตอรี่เบอร์ SR726 นะครับ SR726 เป็นเบอร์แบตเตอรี่ญี่ปุ่นนะครับ ใช้2ก้อนนะครับเพื่อนๆนี่ฮะแล้วจิ้มก็คือ เก็บไว้ข้างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็แงะขึ้นนะครับพยายามแงะอย่าให้เครื่องเด้งออกมานะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ครับ ฐานที่ใช้ก็คือเบอร์726นะครับ นี่ฮะ ทำไมก็คือหยิบ ก็คือประมาณนี้ครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปสอดเข้าไปให้ตรงช่องนะครับแล้วก็กดก็อยู่แล้วนะครับ นี่ครับกดลงไปก็จะนี่มันจะเป็นขาล็อกนะครับกดเข้าไปก็จะเข้าล็อกพอดี นี่เหมือนกันนะครับ เสียบเข้าไปครับแล้วก็กดนะครับ นี่แค่นี้นะครับจะได้แล้วครับ เมื่อใส่เข้าที่แล้วก็เราจะต้องกด รีเซ็ตนะครับ ปุ่ม CA พยายามหานะครับ หาปุ่ม AC นะครับ AC คือจุดที่เราจะต้องเซต รีเซ็ตเครื่องนะครับ ให้ทำงานนะครับเพื่อจิ้มเราก็จะเห็นแต่ปุ่มใกล้ AC ตรงนี้นะครับมองเห็นนี่ฮะ เราจะต้องแตะนะครับแตะ เราใช้ปักคีบแตะนะครับ แม่แค่เบาครับครั้งเดียวก็พอนะครับเพื่อจะรีเซ็ตเครื่องทำงานนะครับนี่คือการทำงานของเครื่องก็จะทำงานแล้วก็พริบพริบนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะปิด ฝานะครับ ก่อนเช็ดก่อนปิดฝาก่อนจะเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ครับเช็คคราบเหงื่อที่ ติดที่เราสัมผัสนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดซีลกันน้ำด้วยนะครับ ควรจะทำความสะอาดทุกครั้งที่เราแกะที่เปิดฝาหลังนะครับ แล้วก็ทาน้ำยากันน้ำนะครับ เพื่อที่จะช่วยให้นาฬิกากันน้ำได้เหมือนเดิมนะครับ การใส่โอริงกันน้ำเนี่ยต้องใส่ให้ลงล็อกเข้าล็อกได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้ายางเสื่อมหรือว่ายางแข็งหรือว่าผิดรูปก็ต้องหาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ต้องพยายามให้ใส่ให้ลงเข้าร่อง แล้วก็ปิด ซิลิโคนทับกันช็อตเข้าที่เดิมปกติให้ใส่ให้ถูกตำแหน่งนะครับ ถ้าผิดตำแหน่งยาลำโพงจะเสียงไม่ดังนะครับ นี่แล้วก็ปิดฝานะครับ คราวนี้ก็เป็นว่าเรียบร้อยนะครับใส่น็อตทั้ง4ตัวกลับคืนครับ ก็ขันน็อตให้แน่นๆเลยนะครับ แน่นพอประมาณนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เป็นการ ประกอบสายกับเข้าที่นะครับ ก็ใส่อย่างนี้ครับ ใส่ด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ ใส่เข้าไปตัวล่างก่อนนะครับ แล้วก็กด ใส่เข้าไปมุมหนึ่งก่อน แล้วก็เอามือกดไว้นะครับ แล้วก็ดันสปริงลง แล้วก็ดัน มือเข้านะครับ มือกดลงไปครับ แค่นี้เองครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ